ท่านผู้ชมฮะแล้ววันหยุดยาวแบบนี้เนี่ยก็มีเรื่องบุญมาฝากกันอีกนะฮะที่วัดตาลเจ็ดยอดอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะฮะไปไหว้พระขอพรหลวงปู่โตสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดตาลเจ็ดยอดที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับก็มีข่าวงานบุญมาประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งในขณะนี้ครับทางโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดกำลังดำเนินการจัดสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนทุกท่านสามารถร่วมทำบุญกันได้เลยดูในรายละเอียดกันหน่อยครับ
อืม ค่ะร่วมกันสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งขณะนี้กำเนินดำเนินการจัดสร้างอยู่นะคะ
วันนี้ทางรายการมีวัดมาแนะนำให้คุณผู้ชมไปท่องเที่ยวและไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะจุดเด่นของวัดตาลเจ็ดยอดที่แลเห็นมาแต่ไกลคือรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีซึ่งมีขนาดใหญ่หล่อจากโลหะทองเหลืองขนาดหน้าตักกว้างถึงสิบเอ็ดเมตรและมีความสูงถึงสิบแปดเมตรค่ะนอกจากคุณผู้ชมจะได้มากราบขอพรรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีกันแล้วนะคะภายในวัดยังมีรูปหล่อหลวงปู่ทวดและหลวงพ่อเงินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดให้คุณผู้ชมได้มากราบไหว้ขอพรกันอีกด้วยค่ะและในวันนี้ทางรายการได้มีกิจกรรมงานบุญที่ได้เกิดขึ้นที่วัดตาลเจ็ดยอดมาประชาสัมพันธ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันซึ่งในขณะนี้ทางโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดได้ดำเนินการจัดสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดขอเชิญชวนคุณผู้ชมพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกๆท่านด้วยนะคะได้มาร่วมบุญร่วมกันสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะซึ่งในขณะนี้ได้ดำเนินการจัดสร้างอยู่ค่ะการให้และการแบ่งปันนับว่าเป็นการสั่งสมบุญครั้งยิ่งใหญ่ขอเชิญชวนคุณผู้ชมได้มาร่วมแบ่งปันร่วมกันสร้างอาคารฟอกไตโรงพยาบาลผู้สูงอายุวัดตาลเจ็ดยอดด้วยกันนะคะสอบถามข้อมูลวัดตาลเจ็ดยอดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก เก้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด แปด ค่ะ วัดตาลเจ็ดยอดอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก เก้า ห้า สี่ สี่ ค่ะ
เรื่องสุขภาพ หรือว่าคนตั้มเขาใช้สุขภาพอย่าง